กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map อ่า something will evil นะฮะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆอ่า Natural Disaster นะฮะแต่ว่าเป็น map ที่ค่อนข้างจะ extreme กว่านะครับ จะมีระดับในการเล่นในแต่ละด่านด้วยนะครับผม ยิ่งอ่าระดับมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะ โหดขึ้นเท่านั้นนะ What the fuck มาเราเข้ามาอยู่ในด่านนี้นะอ่า cat กับ dog มันบอกว่าให้เรานั้นระวังหัวเราไว้ดีๆนะผมเพราะว่ามันจะตกลงมาจากบนฟ้านี่ไง โดย อ่าเสน่ห์ของเกมแบบนี้ก็ นี่นะครับ มีอุปกรณ์ให้เราได้ใช้มากมายนะมันจะเป็นระเบิดไว้ระเบิดคนอื่นนะ นี่ครับระเบิดพายอันนี้แปะ อันนี้แปะคนอื่นได้นะ แต่ถ้าเป็นของผู้เล่นเริ่มต้นอาจจะเป็นลูกระเบิดธรรมดานะผมส่วนของผมอันนี้อันนี้คาถาฮิว อันนี้ก็ฮิวเหมือนกันนะผมแต่ว่าจะสุ่มเอานะผมว่า อ่าการที่เรากินครั้งหนึ่งเนี่ยจะสุ่ม buff อะไรบ้างนะมีหลาย buff มากครับเกมนี้ อ่า ส่วนอันนี้ก็กระโดดสูง อันนี้ก็ล่มเนาะเวลาตกเวลาที่สูงก็จะ สบายหน่อยอ่ามีคนมีคนมาเจ็บก็ฮิวให้ครับผม ฮิวไม่โดนประเด็น เออฮิวโดนแล้วนี่ไง อ่าไอ้นั่นไอ้นิโค ไม่โดนอีกแล้วโอ้มันไปตบเขาผมไม่ฮิวให้แล้วเร็วชั่วมากอ่าจะฮิวให้ก่อนนะ เป็นคนดีอยู่ กับเรานะ อ่า นี่ครับชนะตาหนึ่งก็ จะได้ตังค์ด้วยนะครับผมเราสามารถเอาไปซื้อท่าทาง อ่าซื้ออุปกรณ์ในการเล่นแต่ละตาของเราแล้วก็ อ่าเอาอุปกรณ์พวกนี้มันจะถาวรเลยนะผมอ่าแล้วก็ emote ในท่าทาง banner banner ตรงนี้ครับผมมันจะเป็นอ่ากด tab แล้วดูได้นะ มา เราเข้ามาอยู่ที่ด่านต่อไปนะผม Acid Rain อ่าฝนกรด ก็หา ที่อยู่แบบมีหลังคานะผม เราชอบอยู่แบบปกติหรือเปล่าล่ะอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่มันเอาระเบิดมันปาระเบิดมา ไอ้บ้านี่มันจะตบไอ้หมาเวนี่ไอ้นิโค ไอ้นิโคอย่านะ ดูมันดิหน้าตาแม่งโคตรชั่วร้ายนะผม เดี๋ยวเราไปโอ้ยผมลืมไปเลยว่ามันฝนกรดนี่หว่า อย่าตีกันอย่าตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันไม่หยุดก็ปาไปแปะไปเลย <laughs> เดี๋ยวติดตัว <laughs> เรียบร้อยนะ เราก็หิวให้ผมเราเลือดเย็นมากนะ เราเราอยู่หลังคาเราก็รอดอยู่นะฮะเพราะด่านนี้ง่ายๆนะผม อุ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ละมีมีมีเจ็บนิดหน่อย ไม่หยุดตีกันกูยุบ อ่าไม่หยุดตีกันกูยุบนะ บูม เนี่ยผมกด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 ตัว B อ้าว อะไรทับใส่หัวกูนี่อ่ากดตัว B เป็นการใช้ emote นะผม จดลิขสิทธิ์ปะวะ Crusher ระดับที่เท่าไหร่เอ่ยสี่นะผมทุกคน ระดับที่สี่ อ้าวเป็นกล่องไอ้กล่องนี้ก็ต้องระวังนะผมเพราะว่า อ่า มันจะต้นใส่หัวเรานั่นสิ มันจะล็อกตามผู้เล่นเลยนะผมโอ้โหตกคน ไอ้ตรงนี้ต้องมีสักคนหนึ่งแหละผมว่า นั่นไง เป็นงั้นจริงด้วย ตอนนี้เหลืออีกหกวิห้าวิ จะจบเกมแล้วนะผม เราก็ยังรอดอยู่นะครับผม อ่า you survive โอเคนะ โหได้ตังค์เยอะนะเนี่ยตานี้ เหมือนตาหนึ่งมันจะอยู่ประมาณสักสามตาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะ อุ้ย อันนี้เป็นเลเซอร์มาบนหัว ก็ต้องคอยดูดีๆนะด่านนี้ค่อนข้างแคบนะผม มันมี มันต้องข้ามสะพานเล่น เฮ้ย สีม่วงตรงนี้ เพื่อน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 เอายังไงยังไงยังไง เฮ้ย สีดำสีดำ อ่า เราสามารถฮิวเพื่อนได้นะครับผม ตานี้ค่อนข้างจะทรหดนะผม ไม่รู้จะมีอะไรตกใส่หัวบ้างนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมัน เลเซอร์โดนก็แบบว่าของตกใส่หัวมี damage อ่าอันนี้เจ็บ เดี๋ยวฮิวไว้ก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เพื่อนนายรอดได้ไงอะ อ่า ตานี้เป็นอีเวนต์นะ เป็นอ่า เป็นอ่าโหมดพิเศษนะผม ถ้าเกิดเราไม่ชนะก็จะไม่เสีย อ่า streak นะผมไฟนะ เฮ้ย ยังไงครับผม จริงๆเราต้องฆ่ากันนะครับผมตานี้ แต่ผมจะ ฆ่าแค่คนที่ไม่ดีกับผมพอ อย่างเช่นไอ้นี่นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อ่าใต้ล่างคลิปนะครับผม ถ้าเกิดอยากลองไปเล่นดูนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย